สวัสดีครับมาพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ สื่อเวียดนามรายงานนะครับกุนซือคนต่อไปทีมชาติเวียดนามคงหนีไม่พ้นโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมือง เพียงเวลาแค่ไม่ถึงสามเดือนนะฮะโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็แสดงให้เห็นถึงผลงานอันน่าทึ่งนะครับโดยการพาทีมฮองอันยูไลที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรมานานแล้วทะยานขึ้นสู่จ่าฝูงหัวตารางคะแนนวีลีกได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะฮะโอ้โหโดยโค้ชซิโก้ทำทีมฮองอันยูไลชนะสามแมตช์รวดแล้วนะครับ การพาทีมที่ไม่ใช่ทีมเต็งนะฮะสำหรับฮองอันยูไลซึ่งเอาชนะสามเกมรวดที่เป็นทีมเก่งของเวียดนามด้วยนะฮะโดยชนะเวียดเทล เอฟ ซี โฮจิมินห์ซิตี้และล่าสุดนะครับก็ไปเยือนชนะไฮฟอง สองประตูต่อศูนย์นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหไม่ใช่งานง่ายสำหรับทีมที่กำลังสร้างทีมขึ้นมาใหม่นะครับแต่ว่าโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองทำได้อย่างสุดยอดจริงๆแต่สำหรับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างไม่น่าเชื่อเขาสามารถเปลี่ยนแปลงผู้เล่นที่ฟอร์มการเล่นที่หายไปนานกลับมาฟอร์มร้อนแรงอีกครั้งโดยเฉพาะเหงียนคองเฟืองที่ลงสนามไปเมื่อไหร่ก็สามารถจะยิงประตูให้กับทีมฮองอันยไลได้ทุกนาทีเลยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆโดยโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะเป็นโค้ชที่แตกต่างจากคนอื่นด้วยคาแรคเตอร์เฉพาะตัวมีความสุขุมนุ่มลึกมีความเป็นกันเองอ่อมน้อมถ่อมตนและมีทักษะทางด้านโค้ชด้วยกลยุทธ์วิธีแบบแผนต่างๆรวมถึงจิตวิทยาสามารถควบคุมและใช้งานผู้เล่นในต้นสังกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับ ซึ่งในทีมของฮองอันยไลก็มีผู้เล่นระดับทีมชาติเวียดนามมากถึงสิบสองคนโดยเกียรติศักดิ์เสนาเมือง สามารถจัดการควบคุมและจัดการใช้งานผู้เล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆและก็เป็นอย่างระบบระเบียบวินัยซึ่งส่งผลให้ผู้เล่นโดยเฉพาะนักเตะเวียดนามสามารถแสดงศักยภาพที่แท้จริงของพวกเขาออกมาได้นะครับโอ้โหสุดยอดฝีมือจริงๆซึ่งนั่นหมายความว่าหากโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองสามารถที่จะพาฮองอันยไลคว้าแชมป์ได้ก็เท่ากับว่าพวกเขาสามารถพาทีมชาติเวียดนามประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันเนื่องจากเขาสามารถจำลองผลงานกับผู้เล่นระดับทีมชาติเวียดนามสิบสองคนภายในทีมได้จากที่หลายคนได้เห็นเฮดโค้ชคนต่อไปที่จะไปคุมทีมชาติเวียดนามที่จะเข้ามายกระดับทีมสู่หัวแถวของอาเซียนก่อนที่จะยกระดับสู่เอเชียต่อไปในอนาคตนั้นก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองและแฟนบอลเวียดนามก็ตั้งความหวังว่าจะได้เห็นโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั่งเก้าอี้กุนซือทีมชาติเวียดนามคนต่อไปต่อจากปาร์คฮังซอนะครับโอ้โห ซึ่งถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับไม่เป็นผลดีต่อทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามก็เป็นคู่รักคู่แค้นกันในแถบอาเซียนอยู่แล้วนะครับฉะนั้นต้องติดตามชมกันนะครับว่าที่สื่อเวียดนามออกมาตีข่าวแบบนี้อยากจะให้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเป็นโค้ชเวียดนามจริงๆแล้วนะครับแล้วจะเป็นผลดีต่อทีมชาติไทยของเราหรือเปล่าอันนี้ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นจุดหนึ่งที่ธนบูรณ์เกษารัตน์ต้องไปยืนให้ได้ ฟุตบอลเจลีกนะครับก็เป็นอีกลีกหนึ่งในเอเชียของเราที่มีผู้เล่นระดับโลกมากมายค้าแข้งอยู่นั่น โดยธนบูรณ์เกษารัตน์แข้งแนวรับสารวัตรประโยชน์ทีมชาติไทยในวัย ยี่สิบหก ปีจากสโมสรเจ้าบุญทุ่มการท่าเรือไทย เอฟ ซี ก็ออกมาเปิดใจล่าสุดผ่านรายการสิงห์เจ้าท่าสเปเชียลในช่องทางของสโมสรการท่าเรือนะครับ เผยถึงอีกจุดหนึ่งอาชีพการค้าแข้งว่าต้องการไปยืนบนเวทีเจลีกของญี่ปุ่นให้ได้ จากงานบาดเจ็บก็เคยทำให้ท้อมาแล้วแต่ตอนนี้ขอทำให้ดีกว่าเดิม ตามจริงผมอยากไปเล่นในต่างประเทศนะเหมือนกับพวกเพื่อนๆพี่ๆเจพี่อุ้มพี่มุ้ยพี่ตองที่เคยได้ไปเล่นในเจลีกมาแล้ว ช่วงก่อนผมจะเจ็บผมก็มีความตั้งใจมีความฝันที่สักครั้งหนึ่งอยากจะไปพิสูจน์ฝีมือถึงแม้จะผ่านหรือไม่ผ่านก็ตามแต่นั่นคือความใฝ่ฝันของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเรียกได้ว่ามันเป็นความฝันสูงสุดของนักฟุตบอลเลยทีเดียว แต่พอได้รับบาดเจ็บบางทีก็ท้อบางทีก็คิดว่าเกือบจะตัดมันไปแล้วในการไปลุยที่ศึกเจลีกสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาตั้งหลักและต้องมาบอกกับตัวเองว่าต้องทำให้ดีกว่าเดิม ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของผมสำหรับธนบูรณ์เกษารัตน์นะครับเริ่มต้นอาชีพการค้าแข่งกับ บี อี ซี Tero เอฟ ซี ในปี สองพันสิบสอง ก่อนที่เขาจะย้ายไปคว้าแชมป์กับเมืองทองยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบหก จากนั้นปี สองพันสิบเจ็ด ธนบูรณ์ก็ได้สร้างความฮือฮานะครับด้วยการย้ายทีมเป็นสถิติมูลค่าค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยณตอนนั้นค่าตัวสูงถึง ห้าสิบ ล้านบาทต่อด้วยการย้ายไปร่วมทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดก่อนล่าสุดจะเป็นกำลังสำคัญให้กับการท่าเรือไทย เอฟ ซี ในปัจจุบันนะครับก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะไปเล่นในศึกเจลีกของประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ธนบูรณ์ส่งสัญญาณถึงทีมเจลีกไปญี่ปุ่นต้องทีมนี้เท่านั้นธนบูรณ์เกษารัตน์นะครับส่งสัญญาณถึงทีมเจลีกไปญี่ปุ่นต้องทีมนี้เท่านั้นทำเอาแฟนบอลฮือฮาเลยทีเดียวนะครับจู่ๆเมื่อเพจธนบูรณ์เกษารัตน์แนวรับทีมชาติไทยก็ได้โพสต์ข้อความ Official ได้ย้ายไปร่วมทีมคาชิวะเรโซทีมดังในศึกเจลีกของญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยสัญญาสองปีก่อนที่จะเฉลยในคอมเมนต์ว่า April Fool Day โดยก่อนหน้านี้ธนบูรณ์เกษารัตน์ก็เคยเปิดใจนะครับเขาอยากไปลุยในต่างแดนสักครั้งหนึ่งในชีวิตในการค้าแข้ง โดยจากโพสต์ดังกล่าวบ่งบอกเลยว่าถ้าหากเขาได้มีโอกาสย้ายไปเล่นที่ญี่ปุ่นทีมที่เขาอยากจะลงเล่นด้วยทีมทีมนั้นก็เป็นทีมสโมสรคาชิวะเรโซโดยเจ้าตัวนะครับก็ได้โพสต์ข้อความในเพจธนบูรณ์เกษารัตน์ เอฟ ซี ไว้ว่า Official ธนบูรณ์เกษารัตน์ย้ายไปร่วมทีมคาชิวะเรโซด้วยสัญญาสองปีเรียบร้อยแล้วอย่าลืมอ่านรายละเอียดที่เมมนะก่อนที่จะมีการตอบในคอมเมนต์ไปว่า April Fool's Day ก็แปลได้ว่าเป็นวันโกหกวันหนึ่งของโลกนะครับก็ออกมาโพสต์แบบในเชิงขำๆนะครับแต่ตัวเขาแน่นอนอยากไปค้าแข่งในลีกเจลีกของญี่ปุ่นกับทีมคาชิวะเรโซนะครับ เจลีกญี่ปุ่นโพสต์ภาพการรวมตัวสี่แข้งไทยดีกรีเจลีกบนแผ่นดินสยาม เจลีกของญี่ปุ่นนะครับโพสต์ภาพการรวมตัวสี่แข้งไทยดีกรีเจลีกบนแผ่นดินสยาม โดยช่องฟุตบอลเจลีกของญี่ปุ่นนะครับก็ได้โพสต์ภาพสี่แข้งไทยเจลีกบนแผ่นดินสยามพร้อมกับถ่ายภาพร่วมกับมัตสึรุมารุโอกะอดีตดาวรุ่งของสโมสรเซเรโซโอซาก้าซึ่งนักเตะไทยสี่คนดังกล่าวก็ประกอบไปด้วย มุยส์ธีรศิลป์แดงดาที่ผ่านการค้าแข่งในเวทีเจลีกมาแล้วกับสโมสรซานเฟรเช่ฮิโรชิมาเมื่อปี สองพันสิบแปด และสโมสรซิมิสึเอสพลัสในปี สองพันยี่สิบ ส่วนคนต่อมาก็คือทิติพันธ์พ่วงจันทร์เคยผ่านการค้าแข่งบนเวทีญี่ปุ่นในศึกเจลีกกับสโมสรโออิตะทารินาตะในปี สองพันสิบเก้า ส่วนคนต่อมาเป็นชาววัดวีโรชาติซึ่งผ่านการค้าแข่งกับสโมสรเซลโซโอซาก้า ยู ยี่สิบสาม ปีในปี สองพันสิบแปด ส่วนคนสุดท้ายก็คือตะวันโคซุโพซึ่งผ่านการค้าแข่งที่ญี่ปุ่นกับสโมสรเซเรโซโอซาก้าชุด ยู ยี่สิบสาม ปีในปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ก่อนที่พวกเขาจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งที่สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดพร้อมกับพกประสบการณ์ระดับฟุตบอลเจลีกมาด้วยนะครับโอ้โห ก็เดี๋ยวจะมีนักฟุตบอลไทยทยอยไปค้าแข่งที่นั่นอีกแน่นอนนะครับรอติดตามว่าจะเป็นใคร